ฮัลโหล นั่นเสียงใครน่ะ เฮ้ยเขาเรียกเธอน่ะไปเร็ว ไง ผมโคตรชอบเพื่อนของคุณเลย
อีกแล้วเหรอ เอาไม่ได้ <laughs> ไม่เอาดิไม่เอา
และนี่คือสองรูปแบบในการปลุกเพื่อน
ค่อยๆย่องตื่นได้แล้วเพื่อนตื่นได้แล้ว
ตื่นไหมสัตว์สี เกะกะเตะแม่ง แม่งเรียกพวก ที่รักแมลงสาบไหนมึงอยู่ที่พื้นกูสู้แต่ถ้ามึงบินมาหากูกูเพนและนี่ความรู้สึกเมื่อแม่เปิดประตูเข้ามาถามแล้วไม่ยอมปิดกลางวันนี้กินอะไรเอาข้าวมันไก่ไม่เอาหนังครับโอเคปิดประตูให้ด้วยฮะแม่ แม่ แม่
ในที่สุดฉันก็เจอตัวนายนายลืมรูดซิปน่ะ
อย่ามองนะชิบหายไปเลย ปืนลั่นตอนนี้คุณอยากทำอะไรเหรอคุณก็รู้ไงพ่อ
เรากำลังยุ่ง
โอเคบายเมื่อเพื่อนบอกว่าจะเลี้ยง
มึงบอกว่าจะเลี้ยงกูใช่ไหม กูซื้อแม่งเต็มตะกร้าเลย เออมึงเกรงใจกูบ้างก็ได้
กุญแจรถกูอยู่ไหนวะ อยู่นี่ปะไม่มีอยู่นี่มามีปะแม่งหายไปไหนวะ ตื่นเช้าวันเปิดเทอมเปิดเทอมแล้ว ไม่อยากไปเรียนเลยโอ้ยไปดีไปวะเนี่ย
ช่างแม่งนอนต่อดีกว่าทำไมต้นไม้ต้นนี้มันเหี่ยวอะ
อย่าแตะมันบอบบางต่อการสัมผัสมาก
โอเค บอบบางใช่ไหม
เมื่อผู้หญิงบอกว่าแป๊บเดียว
ที่รักไปยัง
ขอแป๊บเดียว
สองวิสองวิ ฉันพร้อมแล้ว
คุณมักจะโดนนินทาหลังจากจากลากับเพื่อนเอ้ยโชคดีเจอกันนิสัยแม่งโคตรเหี้ยเลยกูอยากจะคุยกับแม่งเลยสัตว์
ใช่สกปรกซกมกด้วย
เอาไงพวก
น่าสนตีนมาก
อุ้ยตื่นเต้นเหลือเกินที่จะได้ดูหนังเรื่องนี้อ่ะเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ได้คะแนนเต็มอยากดูมากเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วหุบปากไอ้สัสเมื่อคุณให้เพื่อนยืมเงิน
โอ้จอนมึงมีเหรอมึงพ่อพาจริงๆเลยว่ะ
อ่ะเอาไปห้าสิบ
ให้กูทั้งกระเป๋าใช่ไหมขอบใจอ้าวเชี่ย
และนี่ความรู้สึกเวลาที่คุณเดินผ่านคนรู้จักแต่ไม่สนิทเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณหน้าว่ะ
เฮ้ยนั่นมันที่อยู่ห้องเดียวกับเรานี่หว่า
เจ็บกว่าจะชิบหายเลยรีบเดินเลยกัน
ไม่สนิทไม่ทักดีกว่า
ไงหวัดดี และนี่ความรู้สึกเวลาที่คุณจะสั่งอาหารแต่พนักงานไม่เห็นคุณ
เออน้องครับเออพี่ครับน้องเออมึงมึงไม่สนใจกูเลยเหรอ ฮัลโหล
เฮ้ฮะอะไรมึงจะอะไรอะไรล่ะมึงพูดเฮ้แล้วก็แล้วต้องการอะไรอ่ะกูก็แค่อยากเฮ้
เฮีย มึงเข้าไปดิวะ
และนี่ความรู้สึกเวลาที่คุณไปโยนโบลิ่งและคนข้างๆคุณเล่นโคตรเทพ
อืมดอกนี้สไตร์อีกแล้ว
เมื่อผมโยน
เฮ้ยหลังคอ
ฮัลโหลนี่สถานีตำรวจครับ
วันนี้มีเซลล์ลดกระหน่ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันกลับมาแล้ว
โอ้เยี่ยมไปเลยต้องรีบไปซื้ออยากจีบคนนั้นขอแบบจัดเต็ม
เอฟเฟกต์กระจาย
เฮ้ย
ไม่อยู่แล้ว
และนี่คือความเท่เมื่อมีคนเสียสละแทนคุณ ในบทต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ใครปากระดาษใส่ครูสารภาพมาอยู่นี่ ผมเองครับ นายหล่อมากเลย อุ้ยสวยแล้วลืมกุญแจ เวนเอ้ยคุณโอเคไหมครับ เออคือผมลืมกุญแจไว้ในรถ ผมจะแจ้งตำรวจนะครับ รถกูไอ้สัตว์ และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณวิตกกังวล เฮ้ยเชี่ยเสียงแล้ววะ กูจะทำไงเดี๋ยวเนี่ย ตายแล้วมีโจรมาปล้นบ้านกูได้เลย วันนี้ต้องไม่ใช่วันตายของกู มุกนี้ที่เขาฮิตกันใช่ไหม What the fuck? ตามผมแล้ว อ๋อผมใช่ไหมฮะ อ้าว
You left me, I'm tied, 'cause I know that it just ain't right. I was thinking about you, thinking about me, thinking about us, what we gonna be. Open my eyes, it was only just a dream. So I tried.